ตอนนี้ขบวนรถ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีคลองตันครับ ตอนนี้เรารอขบวนรถ ขบวนรถ ธรรมดาอยู่ครับ นี่เข้ามาแล้วครับ เป็นขบวนเป็นดีเซลเก็กครับ โอ้โห 4016 ครับสุดยอดสุดยอด กรุงเทพบ้านคลองลึก ขึ้นมาบนรถไฟแล้วครับ ตอนนี้ มาพอดีครับ ข้ามทางพิเศษรามอินทราณรงค์ครับ มาถึงแล้วครับ เป็นอัสตอมครับ 4225ครับ ขบวนกบินบุรีกรุงเทพ มาจอดแล้วครับ มาครับตอนนี้ครับคนแน่นมาก จบจะมาถึงแล้วครับ อ้าว4153เข้ามาแล้วครับ ขบวนรถคันเวิร์ธธรรมดากรุงเทพฉะเชิงเทรา มาถึงสุขุมวิท71แล้วครับ ครับ คุณถือว่าเขา โอ้ บอกครับ